มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ
เร็วๆ เราจะไปปราบผี
ผีเวียดนามเหรอ่ะกูดูหนังอยู่น่ะอ๋อมัน skip ได้ skip ไหมอะ
skip ดิ
เดี๋ยวไม่ต้อง
ทำ skip ดีกว่า
skip ดีกว่า กูกลัวละ กูเริ่มกลัวละ
<laughs> ทำไมหน้าจอกูมืดอยู่คนเดียวอ่ะ
โธ่ไอตองมึงจะทำให้เราตายกันหมด ไซงอน After Night for Chapter 1 สีซอ
เสียงดัง นี้ว่ะ
ให้พวกมึงฟัง
ให้ควายค่ะไอ้สัส
เฮ้ย เชี่ยต้นไม้มันโยกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อาจจะมีตัวอะไรโยกก็ได้ไปมิสเตอร์แทนอยู่ไหน
เราไปทางไหนก่อนดีอะ
เขาบอกว่าเราตามหามิสเตอร์แทน
ซ้ายก่อนไหม
นี่ไง
เอาแล้วไม่ไปซ้ายเหรอ
ไอสวัสดปติง
กูจำได้บ้านนี้บ้านนี้หรือเปล่า
โว้โว้โว้หมาหมาเห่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 าเอ้าสวัสดีครับลุง คุยหน่อยครับ ไอ้ลุง เราต้องไปทำอะไรสักอย่างเปล่า
โอ้โห ลุงโกรธอะไรขนาดนั้นเลยวะ
นี่ปะ
เนี่ยมิสเตอร์แทน เฮ้ยไอสัตว์มึงทุบกระจกกูแตกนะไอ้เด็ก
เฮ้ย ไอสัตว์นรก
นี่
จ่ายค่าเสียหายมาเลยนี่
มันต้องการที่อะไรไปไปไหนก็ไปไอเด็กเวรทั้งหลายอ้าวฉัน sorry นะเสือ
เอา เขาไปแล้วเว้ยเอาแล้วกูตามมิสเตอร์แทน
หายไป
มิสเตอร์แทนเขาไปไหน กูตามเลย
เอ้ยมิสเตอร์แทนไปแล้วเหรอเอ้ยใช่เหรอมึงมองอะไรมึงมองเห็นอะไรผิดปกติเปล่าน่าจะไม่ใช่มิสเตอร์แทน
เฮ้ย ทำไมกูแหลกอยู่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยมิสเตอร์แทนเปิดประตู
อุ้ย
เอา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ตามไปตามไป
อ๋อ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วผีตามหลังผีตามหลังผีตามหลัง
อุ้ยจริงเหรอ
จริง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 กูเห็นแต่ไกลเลย
Enter เพื่อเข้าไปเหรอ
อุ้ย
อพาร์ตเมนต์อ๋อเรามาพักที่อพาร์ตเมนต์
จริงเหรอครับเป็นดูสกปรกมาก
เป็นอพาร์ตเมนต์ที่น่าเกลียดโอ้
โอ้โห
อ้าวไอตองไปไหนอะไอตองไม่ได้โดน warp มาตองหลุดไปแล้วเหรอ
แบบนี้เราเคยเล่นหรือเปล่านะ
แล้วทำไมกูติดอยู่เลย
ไอ้เหี้ยนี่ ตอนเราผิดอะไรค่ะไอ้เปิดไฟได้เออไม่ทำให้กูดูสปอตไลท์ขึ้นมาเลยปิดประตูอะ
เออเนี่ย
ติดอ่ะ
โห
ไอ้เหี้ยเอากูไปได้ไหม
เอ้าไอตองเป็นไรกัน
ตองพอตองติด เฮ้ย
โอ้มึงดูรูปข้างเตียงดิรูปเมียเจ้าของอ่ะ มีเสียงอะไรด้วย
โว้โว้
โอ้ว้าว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 
โว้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 ไม่ได้ไม่ได้
ไฟเสีย
กูจะออกไปหาไอตอง
ว้าวว้าวว้าว
เสียไปในห้องน้ำอ่ะ
กูกลัวกูเข้าไม่ได้อ่ะ
ว้าว ว้าวว้าวว้าวด้านหน้าเราคืออะไรอ่ะ
โว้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 มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ว้าวว้าวว้าว พวงกุญแจแอบซ่อนอยู่ตู้เสื้อผ้าผ้าพ่องใครจะแอบไปตู้เสื้อผ้ากูก็ไม่รู้
ไม่ นี่ห้องไหน
ไฟพังเหรอ่ะเปิดแล้วฟังเลย เบียร์เออ หากุญแจของประตูหลัง เฮีย
ไอ้เห
รูปข้างเตียงมึงเอารูปใครมาเนี่ย
ี้ย เจสซี่อ่ะ
โอ๊ย
ไอ้ตองมาแล้วไอ้ตองมาแล้วไอ้ตองมาแล้ว
เชี่ยตกใจหมดไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ตอง การถูพื้น
เอ
การขู่คืน
เขาบอกว่า อยู่ไหนนะตู้เสื้อผ้าใช่ไหม
อืม
อันนี้มันนี่ไม่ใช่
นี่ไง
ล็อกไม่ให้วิ่งด้วย
ซ้าย อ่ะ
อ๋อ
นี่ไง
ว้าวว้าวว้าว
อยู่งี้
เฮ้ย โอเค
เออเก่งดีเนาะ
ก็ หากุญแจประตูก่อนแล้วไปขายอะไร
ไข
โอ้โหไอ้เหี้ยกูแหลกจ๋าเลยสัตว์
ข้างหน้านี่แหละ
โอ้ไม่ดูเดินไปได้แบงค์
โอ้
กูแหลก จ๋าอย่างงี้วะไอ้สัตว์
สุกไปดิสุกไปดิ
ไม่มีอะไร
ผม
ตัวนี้ไม่มีอะไร
เนี่ย
ไม่มี
ไม่มึงจะอยู่ห้องแบบนี้อพาร์ตเมนต์แบบนี้จริงไหมถ้าอยู่แล้วไม่มีเสียงเฮียอะไรไม่รู้ตลอดเวลา
เอ้ยหนูอะ
แบบมึงเหยียบหนูตายไอ้ควาย
โอ้สภาพแม่งอนาถาชิบหายหอมึงยังดีกว่านี้เลย โอ้โห
อุ้ย โอ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โปรดเถิดอูอีอูอีอีอาอีอา ก็ไปปะวะ
ต้องไปละ
เออ
ดูเป็นคนนะ
อ้าวไอตองหลุดจากเกมไปละ
เอา
เหรอ
เรียบร้อย
แต่มันดูเป็นคนดีนะคนนั้นอ่ะ
ไปเลย เดินไป เดี๋ยวไป ไป
เฮ้ยถอดหูฟัง อ่ะ อ่ะ
อะ
เฮ้ย พวกพัด
เอ่อ
มึงมาทำเชี่ยอะไรที่นี่วะ
พี่ชายที่นี่คืออะไร
เอ้ยพวก พูดเชี่ยอะไรอ่ะเอ้ยฉันมันใหญ่
ฉันแสว
ฉันเห็นนายอยู่ตรงใต้บันได ใต้บันไดในไหนอ่ะ
กุนตีชิบหายเลย
พัด
ไอ้เพชร
ฉันว่ามึงต้องไปตรวจสมองหน่อยแล้วนะ กูว่ามึงไม่ไหวแล้วนะเลิกแดกได้แล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมานะ โอ้เจ้า
ก็เจอเนื้อหมาทำบ้าป่า
โอ้เจ้าได้แดกเนื้อหมาเหรอโอ้ใช่แล้วไอ้พัดมันแดกเนื้อหมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โอเคกูแดกก็แดก
ฮ่า เฮ้ยฟ้าเปิดแล้วไฟเปิดแล้ว
ฟ้าเปิดว่ะไอ้เหี้ย
อ่ะไปไหนต่อ
ข้างล่างเนี่ยแหละ
เมื่อกี้ไฟไม่ติด
ไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้เชี่ยตกใจแบงค์ไอ้สัสไอ้เหี้ย
<laughs> แรงว่ามาได้ไงวะ
เฮ้ย
อ๋อไม่ได้มาผมหันหลัง
ไอ้เหี้ย
อ๋อเมื่อกี้โอเคบั๊กมันบั๊ก
ไอ้เหี้ยตกใจ ใจแบงค์ไอ้เหี้ยหัวล้านเดี๋ยวมึงรอตองเดินมาก่อนนะตองกำลังมา
ไอ้เหี้ยตอง
ลงไปเล่นเกมเพื่อหาความสุขไม่ได้มาเครียดแบบนี้นะ เว้ยเด้ย
เอาละครับทุกคนอย่าลืมมากินไม้สแน็คกันนะครับ
อันแสดงลดหุ่นเหรอ
อร่อยกินแล้วคุณจะเป็นนกอินทรีเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดที่ตะกร้านะครับไม้สแน็ค
ปักตะกร้าปักตะกร้าเอาลงบนเลยตองไม่อยู่แล้วไป
โอ้เชีย
ไม่ได้ปิดไปเฮ้ย
ก็เขาเห็นเมื่อกี้มันปิดอยู่
สวยเชื่อเหอะว่าการปิดกับเปิดเสียงมันไม่ต่างเลยทำให้เขา
เราก็ปิดเสียงไปแล้วไปไงปิดละโอ้ โอ
โอ้้
โอ้
ว่ามันไม่ทำอะไรหรอกเชื่อดิ
เออมันใส่ชุดไทยขนาดนี้ เออ
เฮ้ยโคบาโคบา
เอ้ยโคบาฮับไลท์ อืม
แบงค์มาดูตรงนี้ดิแบงค์
ตีได้ตีได้ เฮ้ยมีกุญแจ
เออวิ่งแล้วกู ไม่ได้ด้วย
กุญแจกุญแจ
อืม
มีกุญแจ กูตี
นี่คือลิฟต์เหรอ
ตีตูตีตู
ยังมีลิฟต์อยู่อีกเหรอที่แบบเนี้ย โอ
นั่นดิ
้ โอ้
เชี่ยมันห้ามวิ่งด้วยวะ
โอ้ อ๋อไม่มีอะไรเลยเอ้ยปลาแชร์วันงับ กูมีอาวุธแล้ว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 
โอ้ มึงคิดว่าของกายภาพจะตีของจินตภาพได้เหรอวะ
จินตนาการภาพอ่ะ
ทำไงอ่ะทุบไม่พังอ่ะ
นี่ตรงข้างล่างนี่เปล่า
ทุบไอ้เชี่ยหุ่น ทุบไอ้หุ่นเชี่ยนี่ว่ะเออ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 
อ๋อนี่ มันบั๊กเที่ยอะไรเนี่ย
หลบหน่อยหลบหน่อยเหมือนกูเห็น
มันมีหัวด้วยเหรอ
มันต้องกูเห็นประตูลงไปอ่ะ
เอ๊ะ เออทุบอะไรด้านล่างแน่เลย
ไม่ได้อันนี้อ่ะ
โอ้มันกันไม่ให้ลงอ่ะไปแพ้งอย่า
เฮ้ย
มึงไปเคาะเท่ากับมึงเรียกผีนะเว้ย
เปิดไม่ได้เราต้องเคาะให้หมดออกเปล่าเคาะให้ออกก่อน ค่อยๆทุบเงี้ยเออเนี่ย
เออ
อ้าวหายแล้วหาย
ก็เนี่ย
อ้าว
เนี่ย
อ้าวซ่อมไฟซ่อมไฟ
ต้อง ต้องอย่าแย่งกันปะ
โอ้ซ่อมไปเลยกูไม่ซ่อมแล้วกูไปละ
เออ
อันเนี้ยเขาชอบชอบชอบ
นิ้วขยับ
ฮะ
<laughs> แง
หุ่น หุ่นนิ้วขยับ <laughs> หุ่นนิ้วขยับ
กูขึ้นละไม่ก็เลยขึ้นไปแล้วก็เลยขึ้นไปแล้ว
เออ
ไอ้ก็ปิดประต
เอูอ
มันเกิดแล้วผีสปอนอ้าว แค่นี้เหรอ
อ้าว get back ว้าวเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัวเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาไม่ได้ยินเสียงผีกันเหรอเมื่อกี้ ไม่ได้เห็นผีเหรอ เขาเห็นนะเขาเปิดประตูเขาเห็น
กูเห็นแต่ประตูไอ้เหี้ย
ผีไม่ทำ ผีแม่งทำท่าแบบสติ๊กบอยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยโอโอ
อะไรมันเป็นอะไรเนี่ย
อยู่ๆ อ๋อง่วง เงียบ
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัวเนี่ยไม่ได้ตกใจ
ก็เขาไม่ผีอ่ะก็ผีมา
<laughs>
jump scare เขาคนเดียวเขาเป็นคนเปิดประตูอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เราเลือกอะไรไอ้เราเลือกไอ้ป้ายเฮียเนี่ยไอ้รูปเฮียนี่คืออะไรเนี่ย
เฮ้ย มี interact อะไร
ไอ้ตองอยู่ไหนวะ
มันชูนิ้วกลางวะ
กูยังไม่เข้าเกมเลยไอ้เหี้ยหน้าจอดำหน้าจอดำทั้ง
เฮ้ยกุญแจเอา
Roblox ในโทรศัพท์ทั้ง Roblox ในแล็ปท็อปไอ้
ลองรียัง
เหี้ย
ไม่ต่างกันเลยว่ะเปิดไฟกับ
อุ้ยแล้วกุญแจอันนี้ล่ะ
ปิดไฟ
กุญแจอะเอาไปใช้ตรงไหนโต้ล่ะ
กุญแจไม่ต้องใช้แล้วเปิดประตูไปแล้ว
เนี่ยนะ
อันนี้คือจบแล้วนี่คือจบซีซั่นหนึ่งแล้วคือ part หนึ่ง
เออจบแล้ว chapter หนึ่งอ่ะมีแค่นี้แหละ
บอกแล้ว พูดแล้วมันมีทางลงไปอีก
มัน ที่ กฎแง่บวกในจำนวนมากอ่ะมันแค่อุปทานหมู่เว้ยเออ
ทางลงไปอีก
พวกเนี้ยมันเชื่อถือไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ย
มันแค่บอดปั๊มเว้ย
พากูออกไปมันบอกให้เรามาที่อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ก็คือตรงนี้ไงไม่มีอะไรให้ทำแล้วเนี่ย
โอเคงั้นเราพาไปตรงไหนต่อ
เนี่ยน้ำเปิดด้วยเนี่ยให้เปิดน้ำอุ้ย
โอ้ เราต้องนอนปะ
เออว่ะเราน่าจะง่วงปะเออไอ้แบงค์พูดถูกนี่คือเราง่วง
เอ อ
ไฟม่วง
เออนี่คือเราง่วง ไม่ <laughs> แต่นะ
ต้องการ
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
ต้องการซัมเลต
กูจะรู้กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
ลุกล็อกเดอะ
เขาบอกว่าล็อกประตูหลัง
แบ็กดอ
อ๋อนี่ไงล็อกประตูหลัง
ประตูหลังคือประตูที่เราเพิ่งขึ้นมาเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เราไม่ได้ปิดนะ
<laughs>
กูจะไม่ยุ่งกับประตูเชี่ยนั้นแหละเพราะว่าตอนที่กูยุ่งอ่ะมันผีโผล่
ประตูไหนอันนี้เหรอ
ประตูนั่นแหละที่เราเพิ่งลงไปอ่ะ
เนี่ยแหละ เอาเลยเฟิร์นเชิญเลยผู้หญิงคนเดียวอะเอาเลย
เออ
ต้องล็อกเปล่า มีเตลักอะไรปะ แล้วก็นอนปะ
ปิดแล้วปิดแล้ว
ต้องปิดไฟปะ
อ้าวเฮ้ย
ไวไฟปิดไม่ได้ ไฟไม่ติด
ว้าย
เฮ้ย
เอาอยู่มีไฟสีแดงการแจ้งเตือนฉุกเฉินก็แจ้งเตือน โอ้นี่ไงคลิปมีคลิปวิดีโอ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เออ
คิงคองแมนเหรอ
ข่าวด่วน
เด็กกิ้งนะ
เกิดเหตุ
แรดเคิร์นเนี่ย
เกิดเหตุคิงคอง
ประเทศไทย
เออเมื่อกี้เหมือนคิงคองจริงไหม เอาแค่นี้จบแล้วเอา
อ้าวกูยังไม่ได้ทันได้นี่เลย
กูวาร์ปไปเฮียกูทะลุมิตินาว เอ๊ะจบซีซั่นหรือเว้ย
เอซีซั่นหนึ่ง
ไปเลิกเล่นไปเล่นเกมที่
โอ้
โอ้
เฮ้ยที่นายเชื่องั้นเหรอว่ามันแดกหมานะ กูก็เชื่ออย่างนั้นนะเพื่อน
ยังไม่
มันเจ๋งมากเลยนะเนี่ย
ไม่จบอีกเหรอ ยังไม่จบเหรอไอ้เหี้ยแดกหมาอีกเหรอ อะ
เอ
ไม่แล้วมันไม่ได้แดกหมาไอ้ตองแดกหมา
อ เอออยากจะบอกว่ารสชาติเนื้อสัมผัสมันค่อนข้างที่จะนุ่มละมุนลิ้นเลยละ อืมอยากให้นายลองบ้างนะเอาปะรอบหน้า โอ้ได้เลยเพื่อน
ชิดแล้วไม่คุยข้ามหัว
เอาเลยเอาเลยนายกินป่ะเพื่อน โอ้ขอเป็นชิวาว่านะ รู้สึกมันไส้มานานละ ขอสันใน
ไอ้ที่มันเห่าเราตอนช่วงแรกใช่ไหม
เออ
สัตว์ในหมา
เอาจริงดิ
มึงจัดมาเด้เบิ่มเบิ่มอ่ะอะไรเงี้ยบอกมา
เออแปลว่าไงล่ะ
ฉันคิดว่ามันคือเป๊ปซี่นะ
ฉันคิดว่า ฉันต้องการ พิทบู
โอ้
มากกว่านะเอาจริงดิพิทบูมันดุชิบหายเลยนะ ชิวาว่าไม่ดีกว่าเหรอมันดุแต่มันยังจับได้อยู่นะ
Oh no <laughs> Oh no
โอ้
นี่คือที่แย่มาก
งั้นเหรอ เออน่าสนใจน่าสนใจ
ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับ story นี้ไอ้เหี้ยเผลอๆเกมนี้จบไปที่แดกหมาจริง
อ้าวโอเคว่าเพื่อนเนี่ยตามนั้นแหละชิวว่าก็ชิวาว่า
จัดไปไม่ต้องคิดมากนะ
เออมีอะไรอยากจะถามเพิ่มเติมไหมเพื่อนเอ้ย เพราะว่าฉันขี้เกียจไปจับพิษบูนะ
หมอ
ขอโกลเด้นก็ได้นะเพื่อน
อยู่ เมื่อกี้ชื่อว่าไม่ใช่
อะไรอีกอะ ขอเยอะจังเลยเพื่อนชิวาชิวาว่าสิวะ โอเคโอเคก็ได้เซาซีจัง เออแค่นั้นแหละ
เอ็งขายซาลาเปาหมา
ฉันหมายถึงว่า ชิวาว่าน่ะเนื้อกำลังพอดีมันพอดีคำ ไอ้พวกนั้นน่ะมันเนื้อเยอะเกินไปหน่อย
เอาไปถึงไหม
ต้นทุนมันสูงน่ะเข้าใจเปล่าฮะ
นี่กูฟังภาษาอังกฤษออกเดียววะเนี่ย
เข้าใจ เออก็ตามที่ไอ้เต็นว่านั่นแหละนายโอเคเปล่าฮะ
ไม่ได้
ต้นทุนมันสูงนะเพื่อนคิดให้ดีชิวาว่าเนี่ยหาได้ตามทั่วไปเลยนะคนเขาเลี้ยงเยอะ
เออแต่ละ3,000เอง
เออต้นทุนก็ไม่ได้สูงอะไรมากเลยนะ คิดให้ดีก่อนเรียกแดกหมานะเพื่อน
มันจะกินเนื้อหมาจบตอนไหนวะ
กูว่าคลิปติดแดง
<laughs> เฮ้ยฉันบอกว่านายคิดได้นะเพื่อน คิดให้ดีคิดอีกรอบคิดอีกรอบกูให้เวลาคิดอีกรอบ นะคุณแนะนำเชียร์ชิวาว่านะ หรือจะแดกปักดีล่ะเพื่อนเอ้ย
อ่ะเรียบร้อยมาจองแตก
ฉันอยากกินพิทบูนะเพื่อน
ว่าอยากกินตอนบ่ายสามวันพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้เหรอจะเอาพรุ่งนี้ไหมสัก 2-3 โมง โอเค
คุยกันนานมากเลยนะ
โอเค ตามนั้นแหละเฮียนัดแดกหมาพีต้า
อย่าไปสน
report คลิป report ช่อง report ประเทศไทย report Roblox
กูโหลดนะจ๊ะ